มีโรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งโรงแล้วก็ทางด้านหน้าที่เมื่อกี้มายืนดูอยู่ด้วยนะครับที่ยืนเป็นพิธีกรอยู่ตรง backdrop ตรงนั้นนะครับพี่ตุ๋ยรึกเอโอรุจิครับ เชิญนั่งได้เลย Please take a seat มา
เรื่อง Congrats My Ex เนี่ยครับมันมันมีส่วนผสมสำคัญสองส่วนที่ที่ทำให้รู้สึกว่า เราทุกคนเคยมีแฟนเก่ามาทัดและผมว่าทุกคนเนี่ยจะทัดกับเรื่องนี้ไม่ง่าย
ก็คือแบบเออมาช่วยงานเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ไบรท์ล่ะเป็นไงบ้างเขินไหมมีแบบว่า
รู้สึกเกียรติรู้สึก
ให้เกียรติเสมอ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกเราเขาเรียกอะไรเหมือน เราก็เห็นพี่เขามาตั้งนานเลย
อ่าฮะ
เขามาถ่ายรูปเลยแล้ววันนี้เราได้มาเล่นด้วย
เฮ้ย
ก็รู้สึกแบบดีใจรู้สึก รู้สึกว่าแต่จริงๆเขาเรียกว่าไงเหมือนแต่พอทำงานด้วยกันจริงๆมันง่ายกว่าที่คิดจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมาก
อือฮึ Skills.
Well, very honestly, I didn't think uh, this was their first time dancing.
Really?
Yeah. I mean, Bright and Bella, they were very comfortable dancing.
โอ้บอกว่าเต้นได้ดีมาก
They're fabulous.
โอ้โห
And we'll see that on screen soon.
น่าสนใจของเรื่องนี้มันมีหลายองค์ประกอบหลาย element มากๆไม่ว่าจะเป็นพี่ไบร์ทพี่เบลล่าหรือว่าตัวนักแสดงอินเดียก็ดี
On.
อ่าฮะ
And uh, we take seven rounds around the holy fire.
อ่าฮะ
So it's more than one life, it's about seven lives to eternity.
I think our culture is very similar, be it um, the spirituality aspect or uh, the language. A lot of names in Thailand are actually Sanskrit or Hindi names.
สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยวันนี้กับเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ในไทม์เป็นยังไงคะส่วนนี้บอกตื่นเต้นกันมาก
ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่
ตัวแม่เวอร์ยังไงคะคุณเบลล่าคุณไบรท์
ค่ะค่ะก็ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเออเกือบปีแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูเนาะเพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่ vibes การทำงานนักแสดงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นความปั่นป่วนด้วยที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันกับ Congrats My Ex ค่ะ
พี่ไบร์ทล่ะกับพี่ไบร์ทล่ะครับ พี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากเลยครับจริงๆเป็นอีก เป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแบบว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะเลยก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการถ่ายทำแล้วก็
ซีนหวานซีนหวาน
อะไรถามไหมครับ
ซีนหวานอะไรสามสองหนึ่ง
สอง คุณน่ากลัว เออ
เรื่องนี้ยังไงเออ
จริงๆเขาเขาคู่กันสองคนนะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
ผู้หญิงไม่ใช่ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นซีรีส์วายอ่ะยูริ
วาย
ยูริผม
ต้องภาษาเลยเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
เละเทะ
เดี๋ยวคนไม่ดู
อ่ะเล่าเล่าเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่พี่ใบพี่พี่เบลก็ได้
ค่ะก็เออ เบลรับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะ ที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่าค่ะ โดยที่
เออ
มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ไหมคะ รวมถึงแบบเออระหว่างที่ระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนนึงของเรา
อืม มาร่วมงานเออ
มาช่วยงานของเรา ก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย
อ่า
ซึ่งเอ่อทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ
เออ
ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมากระหว่าง
เออ
รวมถึงเรายัง move on ไม่ได้เขายัง
อ่า
move on ไม่ได้
อ่า
ส่วนฉัน
ยังไงล่ะ
หมูไปกินอาหาร
ไม่เข้าฉากเลยเหรอไม่เข้าฉากเลยเหรอ
กับข้าวอร่อย โอ้ย
อร่อย
เข้าฉากเนี้ยคือว่า
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
อ่า
ในกอง
เด็กก็
อ่า
ทำงานเอาสังคม
อ่า
แล้ว
ก็จริงๆเล่นเป็นอย่างที่บอกเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริงๆตอนที่ ไม่รู้ spoil ไปนะหมายถึงว่าตอนที่เหมือน จบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็
เออ
ก็ก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ยแต่ที่เหลืออยากให้
อ่า แต่ว่าเราแต่ว่าเราก็ยังไม่ move on เหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ไปดู
อ่าเดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะมีความแบบเล่น
โอ้
comedy
นั่นแหละ
แต่ feel เราก็ดูแบบว่าเออมันก็ได้ comedy ของเขาแต่มันก็ยังมีความ keep character ความเท่หรืออะไรเหมือนในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นรสชาติที่มันน่าดูลองดู
ความคิดกู เออ อ่า
ดูแล้วเหรอเรา
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้น เต้น
ง่ายเหรอ
เขาบอกเออ นี่นี่นี่จะ เมื่อกี้เขาเขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกอ่ะให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการเต้นของเขา
เออ ให้เฟิร์นอธิบายการเต้นของไบร์ทหน่อย
จริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว
อ่า
เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้างบางทีก็ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่นแล้วก็จะช่วยน้องแต่พอเราได้ซ้อมเต้นกันไปแล้วปรากฏว่าผิดคาด
อ่า
ยังไงเต้นดีมาก
หนักกว่าที่คิดอีก หนักสุดๆก็คนละก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณสิบเอ็ดโมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกจะเป๊ะเลยว่าสิบเอ็ดโมงเสร็จประมาณสี่โมงเย็นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็น
หนักสุด
เออ
กินข้าวแล้วพักพักกินข้าวเมื่อไหร่พี่
อยากพักตลอด
พักพักพักกินข้าวกี่โมงพวกผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหม
อ่าอ่า
ก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำไปเตล็ดเตะเตะไปเดินแท้แถของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่าในกอง
ไปชาร์จแบต
แต่ว่าในกอง
ชาร์จกัน
ในกองเขาบอกว่าเฟิร์นก็คือท หน้าที่เป็นโค้ช acting ให้กับทุกคนแล้วก็การเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ดีกว่าผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อยอันนี้เบาไป
อ่า
ขอเล่นระดับ แปดจุดสอง คือต้องบอกด้วยว่าความความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย แปดจุดสอง นะพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเก้านะไบร์ทพี่เอาแค่แปดจุดสอง
นี่
น้องก็จะน้องก็จะค่อยๆเรียนรู้ใช่
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโห entertain แบบใหม่
เออขายของให้หน่อย
อาเบลจ๋า
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
อาเบลจ๋าการร่วมงานกับของบอลิวูดเป็นไงบ้างนะ
โอ้เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลิวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลยเพลงเพลิงอะไรต่างๆฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆแน่ๆอะ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วยคือตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนทูตสัมพันธวไมตรีจริงๆที่ทำให้แบบชาวชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยอ่ะได้แบบเออทำงานด้วยกันใช่
เราทำหน้าที่ทูตในกองเนี่ย
พูดภาษาอังกฤษด้วย
อุ้ยภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
เอออาทิเช่นอาทิเช่น
Hi you hungry?
เออ
เออ
I have this so very sweet.
เออ
Yes เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากนี้เลยให้เขาเลย
หวานสุด
คือพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ๆอ่า
ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย คนในเขาก็จอยกันอยู่แล้วแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
วันนี้มา
แล้วก็
บับบับบับมา
enjoy
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งละกันกับอันนี้ผลงานเรื่องแรกของพวกเราที่ที่เจอกันด้วย
โอเคครับ ได้ครับผม Congrats My Ex ครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผมอย่างที่บอกครับพวกเรานักแสดงทุกคนแบบตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากพวกผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกไม่แพ้กับที่พวกเรารู้สึกแน่นอนยังไงฝากด้วยครับผม สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ Prime Video ครับ
เย้